สวัสดีครับอยู่กับช่อง Gun Channel นะครับวันนี้มาทำอะไรครับคุณยาย
ผัดฉ่าปลาคังจ้ะ
นี่ก็เป็นส่วนผสมของเรานะคะมีเป็น
ครับน้ำพริกครับ
ใช่ครับ
พริกกระเทียม
พริกกระเทียมครับ
พริกกระเทียม
แล้วก็มีพริกไทยด้วย
นี่ อันนี้
พระเอกของเราปลาคังนะครับ
ครับ
ปลากดข้าง
ปลากดคังครับ
ปลากดคัง มีพริก มีมะเขือ แล้วก็มีข้าวโพด
โพดถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
มะเขือ
มะเขือ
พวง
พวงแล้วก็
กระชาย
กระชาย ใบ
หัวละพา
โหระพากับอันนี้เลย
พริกไทยจ้ะ
พริกไทย
เอาละเรามาทำกันเลย
เครื่อง ครับ มีน้ำตาล
ชูรส
ผงชูรส
รสดี
รสดี
น้ำปลา
น้ำปลา
น้ำมันหอย
แล้วก็มีน้ำซอสฝาเขียว
น้ำ ซอสเขียว
น้ำมันครับ
ครับผม
ไปกันเลย
รู้จักกระทะเลยใส่ให้ โอเค วันนี้
กระเทียมอะไรมันล่ะต้องใส่อะไรต่อครับ
ก็จะใส่พริกครับ
เอ๊ะ
เย็นจะ
ใส่ร้อนก่อนครับ
ให้เหลือ จะลองทำเอง
ได้เลย
เดี๋ยวเอา
มายายจับกระทะให้ ลองก่อนดิ ยังเงียบสนิท
กำลังมาครับ
<laughs> กำลังมาครับ
ขั้นตอนนี้หนูคงว่าไม่ปลื้มนะ
อืม
น่าจะ
อ้าว
ใส่เลยลูกใส่เทเลย
เอาใส่เลย
เดี๋ยวหกเลยครับ
นี่ไม่ค่อยกลัวหรอก
อืม
เขาเป็นอย่างนี้บ่อยหรอ โอ้หอมมาก
อืม ใช่พริกสุกแล้วนะ
โอ้หอมจัง เรามีผัดฉ่าขาหมูเนาะอันนี้ผัดฉ่าปลากดคังเนาะ
ใช่ ตระกูลปลาก็ผัดฉ่าได้เลย
ยกกระทะขึ้นมา ยกกระทะขึ้นมาสักหน่อย
ยกลงมาขึ้นมาทำไมเดี๋ยวก็ไม่ร้อนครับ
อันนี้หมุนไปแล้วนะคะเนี่ย โอเค
อย่าหมุน
เดี๋ยวการยกวันเรา
หอมแล้วครับ
โอเคต่อไป
ปรุงได้แล้วครับเดี๋ยวอีกหน่อยนึง อะไร <laughs> แต่มาเลยเหรอ
แสบปาก
มีอะไรให้ยายช่วยก็บอก
แล้วใส่อะไรต่อไป
ใส่ใจต่อครับ
ใส่ปลาครับผม
อย่ารู้ใส่เองยายจำกระทะ
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงอีกนิดนึงคั่วไปหน่อยนึง ให้พริกมันเหลืองอีกหน่อยลูก
ตักพริกโชว์ด้วย
โอเคเดี๋ยวชิม
เลย อ้าวเอาใส่ได้แล้ว นั่นเลยเอาให้ต่ำๆกว่านี้หน่อยไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรลูก
อู้น้
เออเอาเคลียร์เลย นั่นแหละนั่นแหละ
ำนั่นเลย
โอ้โห อันนี้อาจจะมีเสียงอะไร นิดหน่อย
อาจจะ เสียง หอมมากครับ
ต้องใส่ด้วย
อยากให้ยายช่วยให้ยายช่วย
ไม่เป็นไร หนูทำเองอันนี้
ไปทางนี้ลูกจะได้ไม่ขังไง เป็นหางเลยโอเค
หูหอมมาก อยากหยิบกินเลยตอนนี้ เดาว่าต่อไปต้องใส่ ผงชูรส
อืมเดี๋ยวใส่สักเลย
อืม
มันสุกกันหรือเปล่า
เอากลับที่กลับเอาลงเออ เออ เอายายจะใส่เครื่องแล้วนะ
มายายจับกระทะหนูลองทำเอง
อ้าว เดี๋ยวยายด้านให้หนูจับสารพียายจับเนี่ย จับสารพีหงาย อ้าวใส่
นี่ครับใส่ประมาณ1 ทัพพี
เอาสองผลจ้าสองผลใส่เลยครับเอาละ
สองหน
เออ
ตักพริกตรงนี้
น้ำมันหอยเอา
ใส่ไปเลยครับ
หนึ่งช้อนครับผม
เตรียมหนึ่งทัพพีครับ
ทำเลย
ครับ
โอเคเลย
น้ำตาลหน่อยเพื่อความกลมกล่อม
หอมนิดนึง
ถึงยา ว้าหอมยังอยากกินแล้วอ่ะ
อืม
เขี่ยพริกลงมาหน่อย
เยอะ
ครึ่งช้อน
ผู้ติดตามเราเท่าไหร่แล้ว
800 กว่า
เอาละโอเคแล้ว อันนี้เราจะใส่กระชายลงไปแล้ว
ครับ
ปรากฏหนึ่งตัวอยู่กิโล
คนไปเรื่อยๆก่อนนะค่อยๆคนลูก
อืม
มีตักให้แบบเน้น
เดี๋ยวจะเป็นสูตรน้องปืนแล้ว ยายยกมือ
แล้วใส่
ยายช่วยนะนี่ไม่ต้องทำหนูลูก
ใส่น้ำดู
ๆหนูก็กำลังคิดอยู่
จะเละ
หนูก็กำลังคิดอยู่
ไปเที่ยวมันจะเละลูกใส่ลงไป
เอาละ
มันหอมจัง
ใส่ผัก ใส่ผักลงใส่ผักแล้วนะ
ใส่หมดแล้วนะ
เดี๋ยวพื้นที่ตรงกลางไว้ให้
โอเค เอาเลยเข้าไปหมดแล้ว แล้วก็มาคนผักให้หมดอีกทีแล้วก็ปล่อยผักทิ้งไว้
เอาละ
ไม่ต้องคนแล้วลูก
ไม่หยุดคนก่อนลูก เออเดี๋ยวก็เก่งแล้ว เดี๋ยวก็ทำเองแล้วยายก็สบายแล้ว คอยดูให้กำลังใจนะ
เป็นบางคนต้องผักนี้ก่อนนะ ผักยังไม่แหลกเลย
อุ้ย ข้าวโพดกระโดด
เหรอ
ยายบอกอย่าเพิ่งคน
เดี๋ยวยายช่วยคน โอ้ได้กินจัง
ใบมะกรูดพริกแล้วก็น่าจะมี
ครับผม
ใบโหระพา
อ๋อ เสร็จแล้วใส่ไปเลย
โดมจะครับพี่ที่หอม
หอมไม่ได้เอาผักชีมาค่ะ
โดมจะให้โดมใส่ผักชี
โอ้ น่ากินจังอ่ะ
ไฟแรงหรือเปล่า ไฟแรงหรือเปล่า
แรงจ้ะ
อืม อืม
เออเอาลูกใส่เลยลูก
รู้สึกแสบตามากเลยครับ ใส่แล้วครับ
เอาเลยเขี่ยลงมาเลย ไม่ใช่ใส่นะเออทำให้มันสวย
นี่คือความร้อนโอ้ ใส่เข้าไปโอ้ โอ้หอมมากครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่ถือร้อนสุดๆ
อืม
อืม
เออเดี๋ยวไปนะ เดี๋ยวชิมหน่อยนะ อืม แล้วขอใส่น้ำตาลนิดนึง แล้วน้ำใส่นิดนึงเลยไม่เอาแล้วพอแล้ว เอาเลยใบโหระพาใส่ โอ้โห
อืม
นี่ให้ยายทำนะ
ให้ยายเผ็ดๆนะ
อืม
เค็มที่หมูหอมอย่างนี้เลย
อยากกินแล้วหิว
อืม
โอ้โห
เดินอย่างไปเดินมาว่าหอมมาก
อืม
หอมทั้งหมู่บ้านเลย
อื
หอมทั้งหมู่บ้าน
ม อืม
โอเคแล้วพี่ตูนนะ
ครับ
รอ
งามงามงาม
แล้วกินกันเลย
ครับ หิวจัง
อืม
ตอนนี้ของเราก็ได้เสร็จแล้วนะครับเรามีอันนี้ด้วย
เดี๋ยวอันนี้ก่อนครับอันนี้ก็คือ ผัดฉ่าปลา
ชาปลาคัง ปลากดคัง
ปลากดขังครับ
แล้วก็มี
ข้าวเหนียวลำไย
ข้าวเหนียวลำไย
โอ้
ว้าว
ลำไยเน้นๆเลย
มากินเลย
<laughs> อ่ะนี่ช้อนด้วยนะ
ให้ยายทำให้
นี่เดี๋ยวยายตักปลาให้นั่นแหละนั่นแหละ ครับผมนั่นแหละ เอาช้อนมาไว้ในนี้ที่ครับ
ดูปลาดีๆลูก
แหวกข้าวออกก่อนครับ
อืม
น่าจะมีก้างนะ
โอ
ดูสิ้โอ้โ
นุ่มมาก
ท้องมันลูกท้องมัน
ห
ไม่มีใช่ไหม
เอาทีละน้อยๆสิ
ค่อยๆค่อยๆถ้ามันแข็งๆแล้วหนูก็เอาออกเอาไว้ข้างๆเนี่ยลูก
เอาทีละน้อย
อันนี้คือกลางๆนะ
อืม นั่นแหละกลางๆนั่นแหละเมื่อกี้แม่ก็เห็นอยู่มันมีในนั้นอยู่
อืมอืม อืมอร่อย อืมปลานี้มันมาก
อาทิตย์หน้าขอให้เจออีกเนาะคุณแม่เนาะ
อืมอืมอืม
หนูว่านี้น่าจะมีนะ
อืม
ดูก่อน
ให้ยายตักให้ก่อนสิยาย เล็มให้หลานก่อนสิ
เนื้อมันเหนียวนุ่มนะ
ครับเนื้อมันเหนียวอร่อยหนึบ เนื้อมันหนึบหนึบไง อันนี้ไม่มีลูกนี่
เดี๋ยวจะ
อืม
เลื่อนไปหน่อยได้ไหมยาย
ได้ อืม กินไปต้องระวังไปเลย
อืม
ยังไม่ได้กินขนมลูก
ไม่เป็นไรอร่อยมาก
<laughs> อยากกินด้วยเหรอ
ยายก็ยังเจอเลย
ก็เอาข้าวโพดมากินข้าวโพดอยู่ หรือว่าเอาน้ำก็ได้
อืม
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 อร่อยมากเลยเนาะ
ส่วนนี้เน้นๆไม่มีเลย
ได้เต็มปากเต็มคำเลยใช่ไหม
ส่วนนี้ก็เหมือนกัน อร่อย
กินน้ำลายเลยเรา
พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยว นครนายก
เจอกันที่อะไรนะ บอกท่านผู้ชมสิ เจอกันที่ อะไรนะป้ายอดอาหารป่า ยอดแก้วอาหารป่า โอเคไหม เราจะไปลุยอาหารป่าป้าแก้วป้ายอดแก้ว
ครับ ส่วนนี้ไม่แน่ใจ
จำได้ไหมนะที่ยายบอกว่าให้ซื้ออะไรมาฝากยายมั่งอ่ะ จำได้ไหม หืม
ไก่ย่างเขาเบื้อ
ฮะ ไม่เอาไปทางนู้นจะมีไก่ย่างข้าวบูธได้ยังไงอ่ะ
เขาบึ้ด
ขับเบื่อ
ไปทางนู้นไม่มี
ปลาหนึ่งตัวผัดฉ่าได้ตัวใหญ่จานใหญ่มาก เนื้อเน้นๆเนาะพี่ปืนเนาะ
อืม
เม็ดเล็กๆนี่นึกว่ามะเขือโอ้โห พริกไทย
อะไรล่ะพริกไทย
เราน่าจะมีไอ้พัดลม
อืม
เป่า อันไหนอีกมีไหนอีกบ้าง มีไหม
อืม น่าจะใช่อ่ะ
ชับ เดี๋ยวหนูกลางหนูก็คลายออกได้
อืม เอาอย่างนั้นเหรอ
ได้ครับหนูก็คลายออกเป็นแบบ
อืม
อาจจะกินเนื้อไม่หมดไม่คุ้มเลยอย่างเงี้ย
อืม
หนูต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆลูก หนูจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่มาก หนูก็อร่อยมากอยากกินแต่ก็กลัวก้างไปด้วย
ตัวนี้ก้างน้อยนะ
อืม
แต่
เยอะมันไม่ค่อยมีก้างหรอกแต่เรา ยายหั่นไม่เป็น
อืม
ก็เลยมันก็เลยมีก้าง
เดี๋ยวให้เขาหั่นมาก็ได้นะ
มีด มิดยายไม่ดี
เราไม่เชี่ยวชาญเหมือนคนที่เขาทำปลา
อืม
ทำปลาเขาจะรู้ว่าก้างอยู่ตรงไหนชิดๆๆออกไป ฟินมากเลยเหรอ
ก็ไม่คิดว่าจะติดมาด้วยเนาะ
กล้องตกนะ
ส่วนนี้น่าจะ แถวๆห่างนะ
อืม
ไม่รู้ว่ากล้าเป็นไงบ้าง หั่นไปทีละชิ้น ว้าว
อืม
ไม่มี
ยายใส่น้ำน้อยด้วยยายก็กลัว กลัวมันจะปลิ้นออกจากจาน โอ้ เก่งมากเลยผักก็กินได้
พริกไทยไม่เอา โดนแล้ว
<laughs> ร้อนมากเลยเหรอลูกเออ
พริกไทยเผ็ดเกินเหรอเออ
ต้องทั้งเผ็ดทั้งร้อนนะ นี่อ่ะยายเห็นไหม ทั้งใบไม้ทั้ง
โดนพริกไทยเม็ดเดียวโอ้โห
<laughs>
เรามา ลองกินกัน ก็ว่าหายไปนานจัง
ดูสิตักให้แม่ดูสิ ลำไยนิดนึงไหม
แม่ปอกลำไยออกว้าว
<laughs>
เดี๋ยวตักปลาให้แม่ไหมครับ ชิ้นแบบ ออกไปเลย
แล้วลูก โอเคพอละแค่นี้
ไม่เคยกินชีสดำๆเลยอะ
อืม
น่ากินครับเดี๋ยวจะ บอกว่าอร่อยไหม
อืม
กินคล้ายๆนั้นเนาะ
อืมหอมมาก
สาคูอะสาคูเนาะ
อืม
คล้ายๆเปียกสาคูเลยเหรอ
ส่วนนี้เป็นข้าวเหนียว
หวานเค็ม
มัน
น่าจะเค็มๆหน่อยๆ
มัน
ตัดกันนะ
อืม
พอใส่กะทิ ลูกใหญ่ๆ
อืม ดูโลกมันกว้างใหญ่เลย
ที่เหลือแม่ก็จะกินต่อ
ค่ะ
ตุ๊กแกร้องแต่อันนั้นเลย
อืม
เยอะมากเลยเนาะบ้านเรา
ร้องข้างบนเราที่ไหนครับ หนูว่ายายต้องเลือกชิ้นนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้ เดี๋ยวหนูตักผักให้ยายด้วย
ยายชอบกินผักลูก
งั้นยายต้องเอาตรงนี้เลย กะทิโอ้
ครั้งที่เราทำอะไรไปนะผัดฉ่าเลยนะ
ว้าว ผัด
อืม
ต้มยำ ต้มยำ
ไม่ใช่ที่เราเคยทำผัดฉ่า
ผัดชาขาหมู
ผัดชาขาหมู
อืม
อืม
แต่ก็อร่อยเนาะ
ได้เท่าไหร่อะ
100 กว่า
1,900ใช่ไหม
เหรอ
อืมใช่แล้ว
1,900 แล้วเหรอ
ผัดฉ่าขาหมูก็อร่อย
ผัดชานี้ก็อร่อย
อร่อย
อืม ผัดฉ่านี้ก็อร่อยเนาะ
อืม
แต่นานๆเราจะเจอปลาลูกเราไม่เจอปลาบ่อย
ครับให้โอ้โห เนี่ยครับ
ๆเดี๋ยวเราชวนพ่อไปเที่ยว จังหวัดที่ว่าเราเคยดูไปดูซื้อปลา ชัยนาทเนาะ
อืม
ไปซื้อปลา
ยายขอตามไปด้วยคนนะ ชัยนาทแล้วก็
ซื้อปลาแล้วมาให้ยายผัด
แมวคงจะอยาก
โอเคเนาะ
โอเคครับหรือไม่โอเค
อ่ะ วันนี้มีสองเมนูเลยเหรอ นอกจากของ กลับมาจากโรงเรียนก็ กินเรียบ <laughs>
หายไปแล้วหายไปไหนไม่รู้
น้ำในขวดลูก
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Channel นะครับสำหรับวันนี้ฝากมาสำเมนู
เมนูที่อร่อยมาก
ผัดฉ่า
ข้าวหมดชาม
ปลากดคลัง เอาไม่
โอเค
ตักไม่โดนเลย
หอม หอมมาก อ้าว
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Channel นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับลิ้นพันแล้วบ๊ายบาย